ข้อ ห้าสิบสอง นะครับ บอกว่าปัจจุบันนาย A อายุเป็นสามส่วนสี่เท่าของนาย B นะครับ สมมติว่าเอาอายุนาย B มาแบ่งเป็นสี่ส่วน นะ อายุของนาย A ก็ จะได้มาสามส่วนนะครับนะงั้น แทนที่เราจะตั้งอายุของนาย B เป็น x เนี่ย เราก็มองเลยว่า ให้แต่ละส่วนเนี่ยเท่ากับ x อายุใน B เป็นสี่ส่วนนะครับ ก็คือสี่ช่องเนี่ยนะช่องละ x สี่ช่องก็ สี่ เอ็กซ์ นะครับ อายุใน A เป็นสามส่วนหรือว่าสามช่องเนาะ ก็เป็น สาม เอ็กซ์ นะครับ ทีนี้อยู่ต่อไปนะครับเขาพูดถึงอีกสิบห้าปีข้างหน้า นั้นอีกสิบห้าปีข้างหน้าเนี่ยแต่ละคนก็ต้องอายุเพิ่มมากขึ้นคนละสิบห้าปี นะ ปัจจุบันใน B อายุ สี่ เอ็กซ์ งั้นอีกสิบห้าปีใน B ก็ต้องอายุ สี่ เอ็กซ์ บวกสิบห้า ปัจจุบันใน A อายุ สาม เอ็กซ์ อีกสิบห้าปีใน A ก็ต้องอายุ สาม เอ็กซ์ บวกสิบห้า นะครับ เอาละ เงื่อนไขตรงนี้บอกว่าอีกสิบห้าปีข้างหน้าใน B จะมีอายุเป็น ตรงเนี้ยมันก็หมายหมายถึงเอาอายุของใน B ตอนอีกสิบห้าปีข้างหน้านะครับ อายุของใน B ในอีกสิบห้าปีข้างหน้าเป็นก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับ สองเท่าของอายุ A ในปัจจุบันอ้าวอายุ A นะแต่ไม่ใช่อายุ A ตอนสิบห้าปีข้างหน้าด้วยนะ อายุ A ในปัจจุบันครับ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นจุดที่เด็กๆจะพลาดนะครับ นะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราเคยเจอมานะตรงนี้พูดถึงปีไหนไอ้ข้างหลังมันก็จะมักจะเป็นปีเดียวกันที่เราเคยเจอมักจะเป็นอย่างนั้น นะแต่ข้อนี้เขาเอาคนละปีมานะครับนะ สองเท่าของอายุ A ในปัจจุบันนะครับ อันตรงนี้ระวังด้วยนะเวลาไปเจอในข้อสอบเนาะ อายุ B ในอีกสิบห้าปีข้างหน้าก็เอาตรงนี้มาใส่ครับ สี่ เอ็กซ์ บวกสิบห้า สองเท่าของก็สองคูณ อายุ A ในปัจจุบัน นี่ก็ สาม เอ็กซ์ สองคูณ สาม เอ็กซ์ ก็ หก เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ย้ายข้างแก้สมการธรรมดานะครับ ตอนนี้ได้ สอง เอ็กซ์ เท่ากับสิบห้า เขาถามปัจจุบัน B อายุเท่าไหร่ ปัจจุบัน B อายุ สี่ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ก็คิดได้จากเอาสองไปคูณ สอง เอ็กซ์ ครับ นะ สอง เอ็กซ์ เท่ากับสิบห้า สองคูณสิบห้าก็ได้สามสิบนะครับ